สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ 29 กันยายนนะคะ เมื่อวานนี้ก็จะเห็นว่าดัชนีหลุดแนวรับที่ 1,360 ลงมาแล้วนะคะ กราฟแท่งเทียนก็ลากปิดต่ำนะคะ เราก็มองว่าจากกราฟ 60 นาทีนะคะถึงแม้เครื่องมือเนี่ยจะ overbought oversold แล้วนะคะ แต่ว่าดูทิศทางเป็นการให้สัญญาณขายต่อเนื่อง แล้วก็มีโอกาสปรับค่าลงได้อีกนะคะ ระยะสั้นแนะนำว่าชะลอการลงทุนก่อนดีกว่านะคะ ให้รอจนกว่าจะเกิดสัญญาณซื้อโดยที่ ประเมินแนวรับนะคะ ปรับลงมาเป็น 1345 กับ 1330 จุดนะคะ รอสัญญาณก่อนค่อยเข้า แล้วก็ในทางตรงกันข้ามนะคะถ้าหาก rebound ยังคงแนะนำขายก่อนนะคะ แนวต้านก็ปรับลงเช่นเดียวกันนะคะ เป็น 1360 กับ 1370 จุดตามลำดับ สำหรับ Stock View แนะนำเป็น Short Sell นะคะ 2 ตัวคือ TVO กับสุภาลัยนะคะ ตัวแรก TVO นะคะ ติดแนวต้านที่ 29 บาทมานานนะคะ เป็น Flat Top เลยนะคะ แล้วก็ดูไม่น่าผ่านไปได้ในระยะเวลาอันสั้นนะคะ เพราะว่าเครื่องมือ Overbought แล้วก็ส่งสัญญาณขาย คิดว่าควรจะรอขายก่อนนะคะ แล้วก็รอรับเมื่อปรับฐานนะคะ จุด short ก็ให้ short ตรงแนวต้านก็ได้นะคะที่ 29 บาท แล้วก็มาซื้อคืนที่ 27.5 นะคะ กรณีที่ทะลุแนวต้านขึ้นไปก็ cut loss ที่ 29 บาท 50ถัดมาเป็นสุภาลัยนะคะ ตัวนี้ short sell เช่นกันนะคะ แต่ว่าเนื่องจากแท่งเทียนเนี่ยเป็นแท่งแดงยาวๆแล้วนะคะ เราก็ปรับจุด short ลงมานิดหน่อยนะคะ จากแนวต้านที่ 19 บาท ก็ปรับจุด short ลงมาเป็นแนวต้านที่ 18.7 บาทนะคะ แล้วก็รอลงมาซื้อคืนที่ 18 บาทถ้วนนะคะ กรณีผิดทางทะลุ 19 บาทขึ้นไปก็สัก 19.1 ก็ cut loss ได้แล้วนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้สามารถเก็งกำไรได้ตามปกติก็คือ AJD นะคะ เนื่องจากว่าพักตัวไปนานนะคะ แล้วก็เริ่มเดินหน้าขึ้นด้วยแรงซื้อหนาแน่น ขณะที่ volume เนี่ยกลับเข้ามาสนับสนุนอีกครั้งหนึ่งนะคะ พร้อมๆกับเครื่องมือทยอยกันฟื้นตัวนะคะ ปรับค่าบวกกันมาแล้ว ดูแล้วมีโอกาสเดินหน้าต่อได้ แนวต้านแรกนะคะ ยังเป็น high ก่อนหน้าที่ประมาณ 1.84 นะคะ ถัดไปก็ตาม trend line ประมาณ 1.90 แนวรับที่ 1.75 นะคะ cut loss ที่ 1.72 ค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ